เราจะมาเริ่มทำไข่เจียวนะคะ กินกับข้าวต้ม ไข่3ฟอง ตีไข่ให้แตกนะคะ ไข่ขาวไข่แดงให้มันแตกจากกันนะคะ ไม่ใช่ไข่ขาวค่อนเป็นที่ๆออกมาเป็นไตไม่น่ารับประทาน ใครชอบนุ่มๆ ก็เติมน้ำไปสักช้อน2ช้อน หรือใครชอบหอมแดงก็ซอยหอมแดงใส่เข้าไป ใครชอบใส่ต้นหอมก็ซอยใส่เข้าไปค่ะ แต่วันนี้เราไม่ใส่นะคะ เราจะใส่เฉพาะซีอิ๊ว ไข่3ฟอง เราจะใส่ซีอิ๊ว3ช้อนชา ค่ะ วันนี้เราจะทำไข่เจียวแบบหนานุ่มนะคะ ทิ้งไว้ก็ยังไม่แบนแต๊ะผ่านไป30นาที ก็ยังฟูอยู่เหมือนเดิม ใส่น้ำมันประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันเริ่มร้อน ไม่ต้องร้อนมากนะคะ แค่เริ่มร้อน เทไข่ลงไปเลย พอไข่ด้านข้างเริ่มเซตตัวเราก็ตักไข่มาไว้ตรงกลาง เพื่อให้มันมีพื้นที่ ให้มันมีเนื้อสัมผัสที่หนาอยู่ตรงกลางนะคะ ไฟไม่ได้แรงมากนะคะ ไฟกลางๆ ค่อนข้างอ่อน เปลวไฟนะคะ เราก็จะตักไข่ที่เริ่มเซตตัวนะคะ มาไว้ตรงกลาง ถ้าเราอยากได้ทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม เราก็ใช้ตะหลิวอีกอันนึงนะคะ สองอันมันช่วยบล็อกให้มันเป็นทรง อยากได้ทรงไหน ก็จัดรูปร่าง อยากได้กลมๆก็ตะล่อมตะล่อมให้มันกลมนะคะ แต่อันนี้ปล่อยตามธรรมชาติ ไข่เจียวนี้จะไม่อมน้ำมันนะคะ พอเริ่มเซ็ตตัวทั้งหมด เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ แล้วก็กลับ ขอเน้นนะคะ ไฟไม่แรงนะคะ ถ้าไฟแรงอ่ะ ไข่คุณจะไหม้ซะหมดก่อนนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมัน ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้หายไปอยู่ในไข่นะคะ พอดูแล้วไข่เริ่มสุก เราก็ดันไข่ไปด้านข้างกระทะนะคะ เพื่อรีดเอาน้ำมันออกมา ปิดไฟเลยค่ะ ได้แล้ว